ก็สวัสดีเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็อยู่กับผม GOLF TV อยู่กับเกม Utopia Origin วันนี้นะครับผมก็จะพามา craft ตู้ปลานั่นเองนะครับผมสำหรับตู้ปลาที่เพื่อนๆอยากจะได้มานานรอแสนนานนะครับผมวันนี้ก็ เข้ามาแล้วเนาะจะ craft ได้เลยนะครับผมไม่ต้องจำเป็นต้องใช้แปรงนะครับผมเหมือนสระว่ายน้ำเนาะก็พากันไปหาแทบตายก็ยังไม่เจอนะครับผมแต่ว่า ตู้ปลานะครับผมสามารถที่จะ craft ได้เลยนะครับผมโดยที่เราไม่ต้องไปหาแปรง craft นะครับผม อุปกรณ์ที่ต้องใช้ในการ craft นะครับผมก็จะมีอยู่ประมาณ3อย่างหลักๆนะครับผมก็จะเป็นพวกทราย200นะครับผมแล้วก็เหล็กเผา200แล้วก็กระจกอีก200นะครับผมอ่ะเดี๋ยวตอนนี้เราจะเริ่ม craft กันเลยก็แล้วกันนะครับผม ในจุด craft ก็ craft ที่โต๊ะม้าเลยเนาะก็กดมาที่ตู้ม้านะครับผมโอเคตอนนี้เราก็เลื่อนลงมาอีกสักนิดนึงนะครับผมก็จะเจอตู้ปลานะครับผมตัวนี้ก็สามารถที่จะ craft ได้เลย แล้วก็จะมีส่วนต่างๆที่เข้ามาตัวนี้ผมยังไม่ได้ craft เลยมันเป็นดอกไม้ทะเลเนาะ ตัวนี้ก็ craft ได้แล้วนะครับผมถ้าใครแบบหญ้ามังกรเหลือใช้อะไรประมาณนี้ก็สามารถ craft ได้นะครับผม โอเคส่วนประกอบจะเป็นทราย200นะครับผมนะก็จะเป็นกระจกอีก200แล้วก็เหล็กเผาอีกประมาณ200นะครับผมรวมแล้วก็600ชิ้นนะครับผมอย่างละ200กด craft ไปเลย โอเคครับผมง่ายนิดเดียวนะครับผมในการ craft ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็นำไปหาจุดวางหน้าบ้านดีกว่าเนาะ ผมไม่แน่ใจว่าผมวางได้หรือเปล่าเพราะว่าบ้านผมอะวางครบขีดจำกัดแล้ว เดี๋ยวผมจะวางตรงนี้ ตู้ปลาตรงนี้ เห็นสี โอ้ใหญ่เกิน โอ้โหมันใหญ่เกินนะครับผมใหญ่เกินที่จะเอามาวางตรงนี้ได้เลยนะครับผมนะ โอ้ตายแล้วเดี๋ยวผมจะไปวางตรงไหนวะเนี่ย หน้าบ้านได้ปะหน้าบ้านก็ไม่ได้แฮะ สงสัยน้องคอนเราต้องไปแล้วนะ วางไม่ได้นะครับผมนะ โอเคเดี๋ยวผมจะขยับน้องคอนก่อนก็แล้วกันนะครับขอโทษด้วยนะ เดี๋ยวขอขยับแป๊บหนึ่งกดเก็บไปก่อนแล้วก็วางตู้ปลา ไอ้ตู้ปลาบ้าตัวนี้มันวางไม่ได้นะครับผมนะ คือมันเวอร์วังอลังการอะไรขนาดนี้ คือ ผมไม่มีพื้นที่ที่จะวางแล้วนะ เอ้ยผมต้องเคลียร์อะไรออกบ้างเนี่ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะผมต้องเอานี้ออกแล้วลอง ขยับนิดหน่อยนี่ไงมันวางได้อยู่นะ แต่มันวางแล้วมันไม่สวยดิ มันวางแล้วมันจะแบบใหญ่ๆอะนะ นี่เมื่อกี้ได้อยู่ ได้ปะ มันเป็นสีแดงว่ามันยังเป็นสีแดงอยู่อะ โอเคนะครับผมตัวนี้ก็วางเรียบร้อยแล้วเฮ้ยไม่ตรงด้วยแฮะ เดี๋ยววางใหม่ มันไม่ตรง ผมต้องวางให้ตรงอะ แล้วมันตรงปะนะ เอาแล้วมันวางข้างนอกได้ด้วย อีกนิดนึงอ่ะ น่าจะตรงแล้วนะครับผมโอเคนะครับผมตอนนี้ก็วางตรงไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมหลังจากที่เราวางมาสักพักหนึ่งนะครับผมอ่ะ วิธีกดใช้นะครับผมน่าจะกดใช้ตรงนี้เนาะ ก็กดตรงที่นำปลาเข้าไปแล้วมีอยู่ประมาณมันใส่ได้ประมาณกี่ตัวเนี่ย น่าจะเยอะอยู่นะหลักสิบนะครับผม ก็เรามีแค่นี้ก็ใส่ไปให้หมดนะครับผมแล้วก็ ใส่ไปปลาทอง2ดาวแล้วก็2ดาว ตัวนี้มันสามารถเอาออกได้ไหมได้นะครับผมตัวนี้สามารถเอาออกได้เนาะ ไม่ต้องเป็นห่วงว่าเราจะไอ้นี่นะครับผมตัวนี้ของตกแต่งบ้านนะครับผมโอเคใส่เข้าไปตัวนี้3ดาวเลยแฮะตัวนี้กล่องนะผมคือมันเป็นกล่องปริศนาหรือเปล่าที่ผมตกได้จากการตกปลานะครับผมลองกดเข้าไปอ่ะกด โอเคนะครับผมตัวนี้เป็น1 2 3 3ดาวอ๋อมันเป็นรูปกล่องเลยผมก็คิดว่ามันน่าจะเป็นสมบัตินะที่จริงมันเป็นกล่องเลยนะครับผมอ่ะตัวนี้ได้บันทึกไหมไม่น่าได้บันทึกเนาะ โอเคนะครับผมนี่มันเป็นกล่องแบบนั้นเลย มันเป็นกล่องแบบนั้นเลยเนาะก็ปลาเรามันก็จะลอยน้ำไปลอยน้ำมาแบบนี้นะครับผมอ่ะ ก็เสียดายแค่ไม่มีที่วางดีๆเนาะ โอเคนะครับผมก็สำหรับใครที่ยังไม่ดูคลิปตกปลาก็สามารถย้อนคลิปไปดูได้นะครับผมนะก็ลงไล่เลี่ยกันเลยนะครับผมก็ วิธีครับตู้ปลาก็ง่ายๆวิธีใส่ก็ง่ายๆนะครับผมนะก็แค่ตกปลาได้แค่นั้นเองเนาะ <laughs> เพื่อนๆก็พยายามที่จะหาตกปลาให้ได้นะครับผมนะปลาสวยๆได้ตัวไหนก็มาอวดกันด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้มีประโยชน์แก่เพื่อนๆนะครับผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์ให้กำลังใจทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากๆครับผมบ๊ายบาย